สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANA Sugar Lover วันนี้นะคะเราก็จะมา unbox กล่องสุ่มอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายจากคลิปเต็มไปนานมาก
ให้ดูนะคะ
โอเคนะคะ ของน้องหนูก็จะเลือกเป็น
ชินจังนะคะนี่ค่ะ ก็จะมีเป็นตัวละครประมาณนี้นะ หนูอยากได้เป็นตัวนี้กระดึกกระดึกนะคะ
ของหนูนะคะเลือกเป็นกล่องสุ่ม Frozen ทู นะคะนี่มันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะแบบดุกดิกเขย่าได้อะ
คือของพี่เนี่ยมันหนักมากส่วนของหนูก็ก้องแกงมากค่ะ
โอเคมาดูกันดีกว่า นี่นะคะก็จะเป็นตัวนี้ก็คือตัว secret เนาะหนูอยากได้เป็น
แต่ของหนู
นี่ อานากับโอลาฟกอดกันน่ารัก แกะเลยดีกว่าใครจะได้แกะก่อน
ใครแกะดี เบายี่
เรายิงฉุบโอเคเรา
นี่เป็นรูปบ้านมันคล้ายๆบ้านโนบิตะเลยอ่ะ
มันคือบ้านชินจังจ้ะ
อ้าวทำไมเหมือนบ้านโนบิตะมากเลยใครว่าบ้านโนบิตะ
เธอไม่เคยดูไง มันคือบ้าน
มันคือบ้านโนบิตะ
ชินจังจ้ะ โอเคเราแกะต่อกันเลย
ทุกคนเฮ้ยเราจะให้ทุกคนดูกัน
มันเป็นพลาสติกคือแบบเห็นเลยเอาเราไม่ดูเราไม่ดูไม่เอาเราจะแอบดูเธออย่าดู
โอ้ยทุกคน
เราจะดู
โอ้ยทุกคนแกะยากมาก
ว่า โอ้มันเป็นพลาสติกมันเห็นเลยนะ
ห้ามบอกนะทุกคน
ไม่เห็นยังไม่เห็นเลย
มา มาห้ามบอกนะ
โอ้ อุ้ยหน้าเอาดึงจออ่ะ
แล้วจะให้ดูอะไรนะคะ
มันดึง
ได้ใส่ก้นค่ะ ชอบตรงที่มันใส่ก้นได้อะ
น่ารักนะตาเป็นพลาสติก
ค่ะน้องจะเล่นเป็นแบบใส่ก้นนะให้ดูก้นเลย
โอเค เราไม่เสียนะเพื่อให้ไม่เป็นการเสียนาฬิกานะคะ แล้วก็มาเริ่มตัวต่อไปกันเลยดีกว่าเป็น Frozen ขอตรงนี้ อุ๊ย
มันมีพ็อป
มันมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแบบ
อาจจะเป็นเอลซ่าก็ได้นะ
มันมีพ็อป แกะเลยนะไม่รอช้า
ถ่ายรูปเรียกมากเลยค่ะอย่าต้องไปด้านหน้านะไม่มีการ์ดเหรอ
จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ
อ๋อ
โอ้มีการ์ดด้วยนะเมื่อกี้นี่
อุ้ยน่ารักมากค่ะมันได้
อุ้ยเป็นเป็นการ์ดแบบ
สามมิติ
สามมิติ
ขยับหัวได้ เห็นไหมทุกคน
น่ารักมากมันเป็นการ์ดสามมิติด้านหลัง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 
ด้านหลังเป็นเอิมโชก้น
โอเค เราแกะกันเลยดีกว่า มาสาม
ทุกคน
สองหนึ่งแชร์แล้วอุ้ยยังไม่เห็นยังไม่เห็น
อ่ะ ขอแอบดูการ์ดนะ
หลายชั้นหลายชั้นสามสอง อุ้ย น่ารักเป็นเอลซ่านะคะ
เอลซ่าเหรอ
น่าจะเป็นตอนเด็กนะเอลซ่าสีผมทอง
เอลซ่าเหรอ
นี่เดี๋ยวเราให้ดู
นี่นะคะการ์ดคือสวยมาก
นี่เห็นไหม
ทุกคนการ์ดสวยมากอยากให้ดูมากด้านหลังนะ
นี่นะคะ เป็นอยู่กับ
ให้ดูการ์ดหน่อยการ์ดก็สวย
ตุ๊กตาหิมะนี่มันเป็นแบบลงมาได้นะคะ
การ์ดด้านหลังเป็นอย่างนี้นะด้านหน้ามันสวยมาก
โอเคเดี๋ยวเรามาเสริมกันนิดนึงนะคะวิธีดูของแท้ของปลอมนะคะกล่องสุ่มลิขสิทธิ์แท้
ใช่ค่ะ
นี่นะคะมันจะมีสติกเกอร์แบบเป็นสติกเกอร์เงินเงิน
เป็นแบบนี้นะ
มันจะเป็นสติกเกอร์เงินเงินติดอยู่นะคะ
เห็นไหมงูหัวตรงนี้นะคะ
คือของแท้แน่นอนสามร้อยเปอร์เซ็นต์
ติดข้างๆตรงไหนก็ต้องมีนะคะ
โอเคนี่
แต่ชอบตรงที่ว่ามันเป็นแบบนี้ค่ะเห็นไหมใส่หัวได้
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อน คลิปหน้านะคะ เราจะมา unbox กล่องสุ่มอะไร หรือว่ามารีวิวของเล่นอะไรก็สามารถรอติดตามได้นะคะ บอกเลยว่ามีต่ออีกนะสำหรับวันนี้ก็ขอ bye bye นะคะ bye bye